ก็ได้
ด่าจริงไหมหน่อยตอบกู
ค่ะ
จริงน่าชอบด่าตัวเองอ้าวชอบ
หน้าบื้อบื้อลาตัวเอง
มันชอบโทษตัวเองว่าหนูว่าควายว่าไม่ดีชอบ
อ๋อ
อ๋อมันตัวมันเองงั้น
บนชอบทูนี่ชอบมู
ค่ะ
ตัวเองโทษตัวเอง
ชอบมูชอบพลานนั่นเป็นภัยเป็นภัยนะเป็นไฟเผาตัวชอบด่าตัวเองอ้าวกูบอกหยุดเสีย ช่วยมึงช่วยมึงงามมึงว่ามึงช่วยไหม
ช่วย
เอาแล้วแม่มันแม่มึงช่วยไหมเอากูถาม
แม่ช่วย
เอามึงก็ช่วยไหมแม่เลย ทีนี้เขาจะยังแกกูให้ชมตัวเอง มึงบายมึงรวยมึงว่ามึงบายมึงรวย นั่นแหละมันไม่คิดปานนั่นแหละ มันชอบว่าตัวเองเนี่ยรองก็รองไม่ต้องบื้อรองก็รอง
ร้อนมันตะโปร้อนมันเลย ร้อนปูร้อนปูในน้ำ
อีรองอีไรรองได้ได้พอแม่ได้เห็นพอมึงยืนอยู่แถวนี้แม่มึงนั่งผับเพียบเลยจุดข้าวทางจุดตอนนี้ พอเข้าความธรรมะอยู่กันนั่นผู้ต่างๆว่าเลย
ปูแนะนำปูแนะนำ
ก็ว่าหน่วยอารมณ์ร้อนอยู่ข้างในรุ่มเหมือนไฟเผาตัวจริงไหมหนูจอบกูมา
จริง
ชอบด่าตัวเองเหมือนไฟรุ่มอยู่ข้างใน รุ่มเขียนเปลือเขียนกูดี
รอ เสือ
ต่อเสื้อ
ชออูมอสุม
ไม้ซาระอุไม้เอกบัวมา
ชอเสื้ออันปู
เหมือนไฟรุ่มอยู่ข้างใน แม่บอกเขาเอาริกรรม น้องกูว่าลาของมึงปิดร่างให้พ่อแม่ ได้ยินเสียงแม่นะ แม่บอกว่าเขาเอาริกรรม คำพ่อแม่ของมึงนะ หยุดพลิก กูก็ไม่รู้พลิกได้มึงพลิกได้มั่งนะมึง ไล่แรงแรงมาแล้วที่พลิกได้มั่ง
พริกได้เหรอไม่รู้
พลิกของมึงมึงชอบพลิกได้มั่งในชีวิต
ไม่รู้ว่าพริกเลย
ลองพลิกได้ ชอบใส่ชุดที่ไร
สีดำ
เปลี่ยนเป็นแดงกัน อย่าใส่ผ้าดำมาเลย
อยู่ในช่วงทำไอ้ไว้ทุกข์เหรอปู
ยังจะอายว่ามันชอบดำมาแล้ว
อ๋อปกติ อืม เออก็ลด ผ่อนวาระแล้วก็คือไม่ใส่เลวดำใส่น้อยๆอย่าจบใส่สีดำ
แต่งตัวให้ดีชิดแต่ปาพระภูมิประภาค คนอื่นเอาตรงนี้ก่อนไอ้คนปกติฟังก่อนไอ้คนที่ไม่ปกติที่นั่งอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีกายสวยงามบารมีนางมีมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นถึงนาคราชบำเพ็ญมา12 ปีเอาลูกเปลี่ยนได้ ชอบไหมนาคราช
พญานาคเหรอ
เอาใจจริง
เฉยๆไม่เคยมีสัมผัส
ใครดับ
ไม่
บำเพ็ญมา12 ปีเป็นยิ่งรูปงาม กายเรื่องทองอาราม ถ้าเปลี่ยนตัวเองสมัย ที่เปลี่ยนไหม
ไม่รู้
ตอบมาตอบคำมานี่กันกู้ถ้าว่าให้เปลี่ยนมึงต้องเปลี่ยน
นี่อะไรก็ได้ดี
เอาว่ากู้รักว่าให้เปลี่ยนมึงที่เปลี่ยนตัวเองไม่น้อย
เอาเปลี่ยนค่ะ
ขันมึงไม่เปลี่ยนมึงก็จมอยู่กับเทขันมึงเปลี่ยนมึงรวยช่วยสง่าสู้ฝ่าดิน สู้อย่างกับผู้หญิงที่มีบารมีมึงเลือกเอาที่เปลี่ยนหรือที่โยเหมือนเดิมเอาตอบกู
เปลี่ยนค่ะ
คำมึงน่าจำไว้เวลามึงแรงไร้กัน มันคือคำที่มึงให้สัจจะกับตัวเองมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันพ่อแม่ไม่ได้โยดูแลหน่วยจนเฒ่า
เนี่ยตักก้อนนั่งเลยคน
ไปกัน
อืม
ไม่
เข้าใจเหรอ
ไม่นะไปที่มาเอามา
ไอ้ตาเก็บเดี๋ยวตาเก็บลูกไม่ใช่เดี๋ยวตาไปให้แต่ได้สักกี่วิอ่ะเขาจะได้ตาเก็บไป